So, guten Tag สวัสดีครับ Heute lernen wir Deutsch wieder. วันนี้เรามาเรียนภาษาเยอรมันกันต่อนะครับ In dieser Situation ในสถานการณ์นี้นะครับ Es gibt zwei Personen นะครับ ในสถานการณ์นี้ก็มีผู้ชายคนนี้หนึ่งคน eine Person แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ noch eine Dame oder noch eine Frau noch eine Person นะครับ Zwei Personen นะครับ Zwei Personen sind in einem Restaurant นะครับสองคนนี้อยู่ในร้านอาหารนะครับ เพราะฉะนั้น diese Situation สถานการณ์นี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด sechs Bilder นะครับ eins zwei drei vier fünf sechs Fotos นะครับหกภาพนี้นะครับ ถ่ายมาจำลองสถานการณ์ die Situation in einem Restaurant สถานการณ์ที่อยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ครับ dieser Mann เขาก็จะมีบทพูดนะครับ eins zwei drei นะครับ ส่วน diese Dame oder diese Frau ก็จะมีบทพูด eins zwei drei เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเขาบอกก่อนว่าผู้ชายคนนี้นะครับเป็น Kunde นะครับ เป็น Kunde K U N D E Kunde ก็แปลว่าลูกค้านะครับ เดินเข้ามาในร้านแล้วก็พูด สาม ประโยคนี้นะครับ สนทนากับ diese Dame ส่วน diese Dame wer ist sie ผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะครับทำงานอะไร was arbeitet sie นะครับ หล่อนทำงานอะไรก็จะบอกว่า sie arbeitet als นะครับ als ระบุตำแหน่งนะครับ sie arbeitet als แน่นอนทำงานอยู่ในร้านอาหารก็ต้องเป็น Kellnerin Kell K E Doppel L Kell นะครับ เหมือนเดิมตัวสะกด L สองตัว ตัวนี้ออกเสียงสั้นนะครับ Kellner N E R พยางค์ที่สอง Kellner ส่วนพยางค์ที่สามเติม E N นะครับ แต่รวบมาตั้งแต่ R นะครับ R E N Kellnerin นะครับ แปลว่าสาวเสิร์ฟนั่นเองนะครับ ผู้หญิงเรียกว่า Kellnerin ส่วนผู้ชายถ้าเป็นทำงานอยู่ในร้านอาหารเป็นพนักงานเสิร์ฟก็จะเรียกว่า Kellner นะครับ อ่ะ อีกทีหนึ่งผู้ชายคือ Kellner แบบนี้ Kellner ผู้หญิงก็เติม en เข้าไป สองตัวแบบนี้จะกลายเป็นสาวเสิร์ฟผู้หญิงนะครับ เป็นคำแยกชายหญิง เรามาดูกันเลยว่าเขาสนทนาอะไรกัน ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็พูดประโยคนี้ออกมาสั้นๆนะครับ บอกว่า Einen Tisch für vier Personen Personen แปลว่าบุคคลนะครับ vier ก็สี่นั่นเอง für ตัวนี้ F U R für ภาษาอังกฤษคือ for แปลว่าสำหรับนั่นเอง เพราะฉะนั้น einen Tisch นะครับ einen แปลว่าหนึ่งนะครับ แล้วก็เติม an แสดงว่าคำนามข้างหลังนี้เป็นเพศชาย ซึ่งผู้ชายคนนี้หมายถึง Tisch นะครับ นั่นคือ der Tisch der Tisch ซึ่งแปลว่าโต๊ะนั่นเองนะครับ นี่ไงโต๊ะตัวนี้สมมุตินะครับ อันนี้คือ der Tisch der Tisch นะครับ ผู้ชายคนนี้บอกว่า einen Tisch für vier Personen โต๊ะหนึ่งตัวสำหรับสี่คนนั่นเอง ทำไมถึงเป็น einen Tisch แสดงว่าในหัวเขาคิดอะไรสักอย่างที่เป็น verb แต่ไม่ได้พูดถึง ไม่ได้พูดออกมานั่นเอง เช่น ich brauche ก็ได้ เขาอาจจะพูดว่า ich brauche ich brauche สระเอา brauche อันนี้แปลว่า I need นะครับ มีค่าเท่ากับฉัน อยากจะมี ฉันจำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ แปลว่า I need a table นั่นเอง Ich brauche einen Tisch für vier Personen ประโยคแรกนะครับ หรือไม่ก็ ich hätte ก็ได้ ich hätte อันนี้อ่านว่า hatte แล้วก็ใส่ umlaut กลายเป็น hätte แปลว่า I would like to have นะครับ ฉันอยากจะได้โต๊ะหนึ่งโต๊ะสำหรับสี่คน ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถามกลับไปว่า ถามเป็นประโยค perfect นะครับ เพราะอันนี้คือ verb สองตัว อันนี้ verb ช่วย haben ส่วนอันนี้เป็น verb จริงๆ verb ช่องที่สองของคำว่าจอง reserviert นะครับ มาจากคำว่า reservieren อันนี้คือ infinitive นะครับ พอเป็นช่องที่สองลงท้ายด้วย t นะครับ กลายเป็น reserviert แปลว่าจอง Haben Sie reserviert Haben Sie reserviert ท่านได้จองโต๊ะมาหรือเปล่านั่นเองนะครับ ผู้ชายบอกว่า einen Tisch für vier Personen ผู้หญิงก็ตอบกลับว่า Haben Sie reserviert ผู้ชายตอบกลับว่า Ja auf den Namen Schmidt นะครับ Ja ก็แสดงว่า Ja ich habe einen Tisch reserviert นั่นเอง ใช่แล้วฉันได้จองโต๊ะมาหนึ่งตัวนะครับ auf แปลว่าบนนั่นเองนะครับ จองบนชื่อนะครับ auf den Namen แล้วก็ชื่อที่จองคือ Schmidt นะครับ สังเกตว่าจะใช้คำว่า auf den Namen ในการจองชื่อนะครับ Namen เป็นคำนามเพศชายมาจาก der Name แปลว่าชื่อนะครับ ตอนเกิดมายังไม่มีตัว n เลย แต่พอเป็น accusative เพราะหลังจากคำว่าจองคือ auf นะครับคำเชื่อม auf เขาจะบวกกรรมตรงนะครับ กรรมตรงของ der ก็จะกลายเป็น den นะครับ พอมี n ลงท้ายตรงนี้ก็เลยเพิ่ม n เข้ามานะครับ อันนี้เป็น Grammatik แบบที่เรียกว่าการผัน n ต่อเนื่องก็ได้นะครับ ภาษาเยอรมันจะชอบมีตัว n ปิดท้ายนะครับ auf den Namen Schmidt ต่อมาผู้หญิงคนนี้ตอบว่า welchen Tisch Welchen Tisch möchten Sie? Möchten ตัวนี้แปลว่า would you like นะครับ ท่านนะครับ แน่นอนคุยกับลูกค้าก็ต้องเรียกว่าท่าน Sie groß นะครับ ท่านอยากจะได้โต๊ะตัวไหนนะครับ Welchen Tisch นะครับ Welch ตัวนี้แปลว่า which one นั่นเองในภาษาอังกฤษ V A L C H Welch เนื่องจากโต๊ะเป็นเพศชายแล้วเป็นกรรมตรงก็ต้องลงท้ายด้วย A N กลายเป็นอย่างนี้นะครับ Welchen Tisch möchten Sie? อาจจะมาจาก Welchen Tisch möchten Sie haben นะครับ แล้วก็เป็นประโยคที่ใช้พูดบ่อยก็เลยไม่ต้องพูดคำว่า haben นะครับ ตัวนี้ก็แปลว่า would you like to have นั่นเอง โต๊ะตัวไหนที่คุณอยากได้ ผู้ชายตอบสั้นๆว่า am Fenster แล้วก็ผายมือไปที่หน้าต่าง อย่างนี้เลยนะครับ am Fenster แล้วก็พูดด้วยคำว่า please ในภาษาเยอรมันคือคำว่า bitte am Fenster bitte อ่าอยากได้โต๊ะตัวนี้ที่อยู่ริมหน้าต่าง ผู้หญิงคนนี้ก็ยิ้มนะครับ แล้วก็บอกว่า selbstverständlich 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 ได้เลยตัวนี้ครับแปลว่า no problem ได้เลย หรือไม่ of course ภาษาอังกฤษนะครับ ได้เลยนะครับ โต๊ะที่อยู่ริมหน้าต่าง selbstverständlich folgen Sie mir folgen Sie เป็นประโยคเชิงคำสั่งนะครับ ตามด้วย verb อ่าขึ้นต้นด้วย verb ตามด้วยประธาน แต่ว่าไม่ได้จบด้วยคำถามนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ถาม แต่เขาบอกว่า folgen Sie mir mir ตัวนี้เป็นกรรมรองนะครับ แปลว่าให้ตามฉันมาเลยนะครับ แล้วก็ผายมือมาที่โต๊ะตัวนี้นะครับ follow me นั่นเองครับ ภาษาอังกฤษคือ follow me ตามฉันมานะครับ ภาษาเยอรมันจะพูดว่า folgen Sie mir อาจจะใส่คำว่า bitte ก็ยังได้นะครับ folgen Sie mir bitte อ่ะสรุปนะครับ จากหนึ่งถึงหก Einen Tisch für vier Personen haben Sie reserviert? คำถามขึ้นเสียงสูงนะครับ Ja, auf den Namen Schmidt. คำถามต่อมา Welchen Tisch möchten Sie? คำตอบ Am Fenster bitte. Selbstverständlich. Folgen Sie mir.